ก็กราบสวัสดีนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านนะครับผม อ่าไอโง่คอนโดดักปลานะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เอาลงไปแล้วนะครับ สวยงามมาก ก็เห็นปลาเข้าเยอะอยู่ครับเต็มนะครับ แต่ไอเหลือมมันก็เข้าก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมายกนะครับ แต่ไม่มีคนถือกล้องให้ครับไม่มีคนมาจับ กล้องมาจับโทรศัพท์ให้เลยครับเดี๋ยว เราเอาขึ้นก่อนนะครับว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันมารับชมกันพบ ว่าปุ๊บปั๊บจะได้เยอะไหมนะครับผมอ่าขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านที่รับชมทางช่อง YouTube ของสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเอาขึ้นได้เยอะน้อยมาดูกันครับผมหาปลาก่อนครับ ครับผมตัวนี้ก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาขึ้นแบบทุลักทุเลมากขึ้นคนเดียว เอาลงก็ลงคนเดียวเทคนเดียวยากลำบากไม่มีคนถือกล้องแล้วก็ขากล้องก็ไม่ได้เอาไปครับตอนนี้ก็มารวมยอดกันนะครับผม ก็จะได้เยอะช่วงนี้หาปลากันส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะฮะไซส์ก็ใหญ่ครับปลานิลนะฮะ เราจะมาแยกกันนะฮะ จะมาแยก องค์นี้จะเป็นปูนะที่เลี้ยงไว้แล้วก็ อันนั้นหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปูนะครับปูก็ติดอยู่ฮะ แล้วก็โอ่งนี้กับโอ่งนี้จะแยกเป็นพวกปลาเกล็ดกับ ปลาไม่มีเกล็ดนะฮะพวกปลาดุกพวกอะไรนะฮะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวมาคัดมาแยกกันครับผม ตอนนี้เราก็มาคัดมาแยกกันดูนะฮะ ตัวไหนตายตัวไหนเป็น อันนี้ใหญ่ตายไหมอ๋อ ปลานิลใหญ่ยังไม่ตายครับผมแยกต่างหากครับ ตัวไหนก็ปลาสลิด หนึ่งตัว สอง ไอ้นี้กำลังเผาเลยครับผม อุ้ย ลงไปแล้ว ยังยัง อันนี้นะ แล้วก็ดี นะครับให้ให้ปูกิน ไม่เอ่ย อย่างปลานิล ดันเราไป ปลาดุก กำลังดีนะ อันนี้ไซส์ใหญ่ อ่า น้อย มากจะเป็นปลาดุกเยอะ ปลาดุก ตัวนี้ก็ไซส์เบิ่มเทิมเลยปลาดุก ส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะท่านผู้ชม เอาปูออกก่อนนะ ปู ปู ตัวผู้ ปูจะเป็นตัวผู้เยอะ เอ้ย หอยเคอรี่ แล้วก็ดี ได้แล้วเป็นเหยื่อของปูนะ ใส่กำลังพอดีเลยครับเนี่ย ปลาลุกปลาลุก ก็เป็นปลาดุกนะครับเหมือนเริ่ม ปลาดุกเยอะ นี่ก็เป็นปลาดุก ไซส์ใหญ่สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น ปลากระสงนะฮะบางคนก็เรียกปลาอีชน เราก็ขังไว้อยู่กับปลานิลนะฮะ ที่เหลือก็อะไรเอ่ยหอยปู ปูเหลืออีกตัวหนึ่ง มีแต่ตัวสูงนะ ไป ไปไป ปลาสลิดที่เหลือก็จะเป็นเหยื่อของปูนะ ก็จะลองเลี้ยงดูแต่เลี้ยงไม่ค่อยได้ครับ สบายสบาย ครับผมเรียบร้อย คัดเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมีปูอยู่ตัวหนึ่ง มีปลาดุกประมาณเกือบสิบกว่าตัวนะฮะ แล้วก็อยู่นี่ปู สามสี่ตัวนะฮะ นี่ก็จะเป็น ปลานิล ก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวที่เป็นปลานะครับผม โอเคครับผม ก็สรุปยอดวันนี้ก็ แค่สองวันนะฮะ ก็คอนโดดักปลาทำเองนะครับผม ก็สบายสบายเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวมันวางไข่นะฮะ เราจะไม่ดักนะให้เขาวางไข่ไปเรียบร้อยก่อนปีหน้าเราค่อยมาดักอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคก็สรุปยอดเรียบร้อยแล้วครับปลานิลประมาณเกือบสิบกว่าตัวแล้วก็ปลาดุกสิบกว่าตัวกระสงตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ปลากระดีกับหอยเชอรี่นะครับผม โอเคครับที่เหลือกับปืนปูในสามตัวนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ สำหรับการติดติดตาม ทาง YouTube ของสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ้งด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็สรุปยอดปลาไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ